บ้านหลังแรกอาร์ตพศุตม์ตั้งใจทำใหม่ให้พ่อแม่ เดินหน้าทำดีแม้แฟนคลับหดหาย บ้านหลังแรกอาร์ตพศุตม์ไม่รื้อทิ้งตั้งใจทำใหม่ให้พ่อแม่ หลังเลิกใช้ชีวิตเกเร จากสถานการณ์ทั่วโลกในขณะนี้ซึ่งแน่นอนว่าได้ส่งผลกระทบต่อทุกวิชาชีพเป็นอย่างมาก ไม่เว้นแม้แต่นักแสดงหรือคนในวงการบันเทิง เช่นเดียวกับหนุ่มอาร์ตพศุตม์นักแสดงหนุ่มกล้ามโตที่ล่าสุดผันตัวเองเปิดร้านเป็นพ่อค้าขายหมูทอด ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพขณะกำลังขายของ พร้อมข้อความระบุว่า ถ้าคุณดูถูกเงิน 100 บาทต่อวัน คุณจะไม่มีเงิน 3,000 ต่อเดือน และถ้าคุณดูถูกเงิน 1,000 บาท คุณจะไม่ได้เงิน 30,000 บาทต่อเดือน ทำไรไปเรื่อยสนุกดี ขอบคุณลูกค้าทุกท่านหมู 128 โลเกลี้ยง นั่งหั่นหมูเองตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม พรุ่งนี้ที่เดิมเวลาเดิมสั่งออนไลน์ได้ อยากใส่ชุดเชฟมากๆ แต่เมืองไทยร้อนเหลือเกินเข้าใจนะครับ โดยหลังจากเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนกลุ่มใหญ่ได้เข้าไปชื่นชมหนุ่มอาร์ตกันเป็นจำนวนมาก และตอนนี้มีคนคุยไหมตอนนี้ ก็มีแต่ไม่ได้แบบสร้างครอบครัวได้ครับ เรื่องแต่งงานก็อาจจะไม่มีคุณแม่ว่ายังไงบ้าง จริงๆ คุณแม่อยากให้มี แม่อยากเห็นลูกเรา ด้วยความที่เราอายุแบบนี้แล้ว คือถ้าจะมีก็มี ถ้าจะมาก็รีบมา แต่ถ้าจะไม่มาก็ไม่ต้องมาแล้ว เราอยากได้ feel เหมือนที่เราสัมผัสมากกว่า พอมันอยู่ครบเมื่อลูกเราเกเร เขาจะกลับมาเป็นเหมือนเราได้ แต่ถ้าเขามีปมอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่ดี เขาจะไปหาพ่อหรือแม่ เขาจะยังไง อันนี้คือข้อสำคัญที่อยากให้มันสมบูรณ์ที่สุด ไม่ได้อยากเอะอะก็มีลูกกันเถอะ มันไม่ใช่เรื่องรับผิดชอบวันสองวัน มันต้องรับผิดชอบเขายาวทั้งชีวิต